ณ บัดนี้ ตัวเธอทั้งสี่ มีศรัทธาคือความเลื่อมความเชื่อ ความเลื่อมใส ใครจะบรรพชาอุปสมบทในพระพุทธศาสนา ผู้ที่จะอุปสมบทในพระพุทธศาสนานี้ จะต้องรู้จักพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เสียก่อนจึงควรบวช พระพุทธเจ้านั้นว่าโดยย่อพระองค์เป็นพระมหากษัตริย์ ปกครองไพร่ฟ้าประชาชนได้รับการบำรุงบำเรอ ปรนเปรอเพื่อด้วยความสุขนานาประการ ครั้นเมื่อพระองค์ ทรงสมบัตินานมาแล้วก็พิจารณาเห็นว่า คนทั้งหลายนี้เกิดมาแล้วก็ต้องมีความแก่ความเจ็บความตาย แม้แต่ตัวของพระองค์เองก็ต้องแก่ต้องตายเหมือนคนอื่นเขาเหมือนกัน แต่ทรงดำริเช่นนี้แล้ว พระองค์ก็ทรงดำริหาหนทางเป็นเครื่องแก้ ทรงดำริว่ามีมืดก็ยังมีสว่างเป็นเครื่องแก้ มีหนาวก็ยังมีร้อนเป็นเครื่องแก้ ความเกิดแก่เจ็บตายนี้ก็ต้องแก้ได้ แต่ว่าเราเป็นถึงมหากษัตริย์ มีภาระธุระมากเช่นนี้ ย่อมยากแก่การที่จะปฏิบัติแก้ความเกิดแก่เจ็บตายได้ ดังนั้นพระองค์จึงตัดสินใจเสด็จออกบรรพชา การเสด็จออกบรรพชาของพระองค์นั้นก็มุ่งมั่นเพื่อหวังเพื่อโมกขธรรม คือทำเป็นเครื่องพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตาย เมื่อพระองค์ได้บรรพชาแล้ว พระองค์ก็มีพระอุตสาหะวิริยะอย่างเยี่ยมยอด พระองค์ต้องไปนอนกับดินกับหญ้าใต้โคนต้นไม้ในถ้ำในภูเขา แสนยากลำบากแม้ความยากลำบากเหล่านั้นจะเกิดขึ้นแก่พระองค์เพียงใดก็ตาม พระองค์ก็ไม่ได้ทรงย่อท้อจนกระทั่งถึงพระองค์ได้อดพระอาหาร เป็นระยะเวลาอันยาวนานถึง6 ปี ร่างกายของพระองค์ก็ทรุดซีดเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก ทุกขเวทนาก็เกิดขึ้นแก่พระองค์เหลือกำลัง ถึงอย่างนั้นพระองค์ก็ไม่ได้ทรงคิดว่าจะกลับไปเป็นพระเจ้าแผ่นดินดังเก่า เอาชีวิตของพระองค์เป็นเดิมพันแล้วก็มุ่งมั่นต่อไป ในที่สุดพระองค์ก็ทรงค้นพบมรรคทั้งแปด และพระองค์ก็ปฏิบัติตามมรรคทั้งแปดนั้นให้สมบูรณ์บริบูรณ์ ก็ได้ตรัสรู้เป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นในโลก นี่คือพระพุทธเจ้า พระธรรม พระธรรมนั้นได้แก่คำสั่งสอนที่พระพุทธเจ้าแสดงไป สาวกกำหนดจดจำเป็นแบบฉบับตำรับตำราที่เรียกว่าพระไตรปิฎก มี 84,000 พระธรรมขันธ์ พระปฏิบัติธรรมนั้นได้แก่ เมื่อผู้เรียนรู้ตามพระปริยัติธรรมแล้ว ก็มาปฏิบัติตามความสามารถที่จะพึงปฏิบัติได้ บ้างก็ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบ้างก็ได้สำเร็จเป็นพระอสกิทาคา บ้างก็ได้สำเร็จเป็นพระอนาคาบ้างก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ นี่คือพระปฏิเวธธรรมรวมทั้งหมดแล้วเรียกว่าพระธรรม พระสงฆ์นั้นคือผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็ได้บรรลุธรรม ตามฐานานุรูป ท่านก็จำเอาคำสั่งสอนสืบต่อกันมา จนถึงทุกวันนี้เรียกว่าพระสงฆ์ เพราะฉะนั้นตัวเธอทั้งสี่ทรงตั้งใจว่าบัดนี้ข้าพเจ้าถึงซึ่งพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่ง ถึงพระธรรมว่าเป็นที่พึ่งถึงพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่ง อันหนึ่งจึงรู้จักประโยชน์ของการบวชประโยชน์ของการบวชนี้ ก็จะได้เป็นโอกาสที่จะได้มาปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาให้สมบูรณ์บริบูรณ์ยิ่งขึ้น เพราะว่าการเป็นฆราวาสนั้นมีกิจการงานเกี่ยวข้องกังวลมาก ยากที่จะปลีกตนของตนมาประพฤติปฏิบัติ ศีลสมาธิปัญญานี้ให้สมบูรณ์ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อได้ช่องได้โอกาสก็ปลีกตนของตนมาบรรพชาอุปสมบท ในพระพุทธศาสนาเพื่อที่จะได้ปฏิบัติศีลสมาธิปัญญานี้ให้สมบูรณ์ ศีลนั้นก็คือ <coughs> การรักษากายวาจาให้เรียบร้อย สมาธิได้แก่การทำจิตใจของตนให้ตั้งมั่น ปัญญาได้แก่การรอบรู้ในกองสังขาร ศีลนั้นก็มีศีล5ศีล8ศีล10ศีล227แล้วบวชนี่ก็เป็นศีล227นี่เรียกว่าศีล สมาธินั้นได้แก่การทำจิตให้สงบโดยการมาบริกรรมว่าพุทโธพุทโธเป็นต้น จนกระทั่งจิตไม่ใส่แสไปในทางอื่นตั้งเที่ยงตั้งมั่นเกิดความเบากายเบาใจขึ้น อย่างนี้เรียกว่าจิตเป็นสมาธิ ปัญญานั้นได้แก่การพิจารณาถึงสังขารทั้งหลาย ว่าเป็นของไม่เที่ยง ร่างกายของคนเรานั้นเป็นเพียงธาตุทั้งสี่ ดินน้ำไฟลม เกิดขึ้นมาในเบื้องต้นคร่ำคร่าไปในท่ามกลางแตกสลายไปในที่สุดนี้เรียกว่าปัญญา ศีลสมาธิปัญญาทั้งสามประการนี้ เป็นหนทางให้ถึงวิมุตติคือความหลุดพ้นจากอาสวะกิเลส ต่อไปเรียนบทกรรมฐานทั้งห้าว่าตามนะ เกสา โลมา นาคา ดันดา ตาโจ ตาโจ ดันดา นาคา โลมา เกสาเวลานี้ เขากำลังไปครองจีวร ครองจีวรนี้ ก็จะได้มารับศีล รับศีลขึ้นต้นก็ได้เป็นสมณเณรก่อน แล้วพอสวดต่อไปก็เป็นพระต่อไป การบวชพระ เพื่อเป็นศาสนทายาท เพราะว่า พระเป็นผู้รักษาพระพุทธศาสนา ถ้าหากว่าขาดตอน พระจะมีการขาดตอน หมายความว่าถูกทำลาย หรือว่าตายกันใหญ่ ทีนี้ไม่มีพระเหลืออยู่ก็หาอุปัชฌาย์ไม่ได้ อุปัชฌาย์เนี่ย จะต้องบวช10 ปี ไม่ใช่บวชวันนี้เป็นอุปัชฌาย์ได้ ต้องบวชได้10 ปี 10 พรรษาถึงจะมาเป็นอุปัชฌาย์ได้ ทีนี้ถ้าหากว่าพระไม่มี หรือมีก็ไม่ถึง10 พรรษาก็บวชไม่ได้พระก็เลยขาดตอน เพราะฉะนั้นจึงมีการบวช ถือว่า มาบวชแล้วก็มาเป็น ศาสนทายาท พระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ย ท่านทำบุญมาก เรียกว่า9 ล้าน 9 โกฏ นับไม่ถ้วนนะมาทำบุญในพระพุทธศาสนา9 ล้าน 9 โกฏ ก็เรียกว่าล้าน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  แล้วก็มาถามพระว่า ทำบุญตั้ง9 ล้าน 9 โกฏ ผมได้เป็นญาติพระพุทธศาสนาหรือยัง พระท่านก็ตอบว่ายัง โอ้ ทำบุญตั้ง9 ล้าน 9 โกฏแล้วยังไม่ได้เป็น ญาติของพระพุทธศาสนาแล้วทำเท่าไหร่ พระก็บอกว่าไม่ทำเท่าไหร่หรอก ให้เอาลูกมาบวช เท่านั้นก็ได้เป็นญาติแล้ว พอดีท่านก็มี ลูกหลายคน เอาผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่ง มาถวายบวช ทีนี้บวชแล้วลูกชายของ พระเจ้าอโศกก็ได้สำเร็จพระอรหันต์ เขาก็เลยไม่สึก บวชแล้วก็บวชต่อเลย พระชื่อว่าพระมหิน พระมหินนี่ท่านเก่ง แล้วท่านนำพระพุทธศาสนาไป ประเทศศรีลังกา แต่ก่อนศรีลังกาไม่มีศาสนา ก็เลยพระมหินเนี่ยนำเอาพุทธศาสนาไป เผยแพร่ที่ เมืองศรีลังกาลูกหญิง ก็ไปบวชเป็นนางภิกษุณี มีทั้งชายทั้งหญิงบวช พระเจ้าอโศกก็เลยได้เป็นญาติพุทธศาสนา เราก็เลยถือกันว่า ใครมีลูกชาย ได้บวชแล้วก็พ่อแม่ก็เป็น ญาติพุทธศาสนาได้บุญเยอะว่างั้น เราก็ว่าตามท่านไป ก็จริงอยู่ เพราะว่า พอลูกบวชแล้ว เราก็ได้เข้าวัดเข้าวา มาปฏิบัติอะไรต่ออะไรเพิ่มขึ้นได้อีกหลายอย่าง <coughs> บวชวันเดียวอาทิตย์เดียวก็ถือว่า เป็นทายาทแล้วเป็นทายาทพุทธศาสนา บวชนาน ก็ถือว่าเป็นรักษาพุทธศาสนา